สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ก็จะมาสรุปผลการออกลาวพัฒนาครับ งวดประจำวันที่ 14 เดือน 2 ปี 68 เลข 6 ตัวก็ได้แก่ 2 9 4 6 4 7 เลข 4 ตัวครับ 4 6 4 7 3 ตัวบนออก 6 4 7 2 ตัวออก 4 7 2 ตัวล่างออก 4 6 ดูดิครับ ดูเขาออก ลาวพัฒนามักจะออกเลขแบบเนี้ยออก 4 6 4 7 ดูดิ เสียดายจริงๆครับ เรามาดูหลักร้อยกัน หลักร้อยงวดนี้ สูตรนี้หลักร้อย ไม่มาครับ เพราะว่าเข้าแค่ 4 7 คือหลัก 10 กับหลักหน่วย ก็ได้หน่วย แล้วก็นี่ก็ได้ 10 6 4 7 มาอยู่ตรงนี้ครับ 3 ตัวเลย อยู่ข้างๆ ตรงนี้ก็ได้ 4 4 ก็ยังมาเนี่ยครับ 4 นี้งวดมา 4 งวดติดต่อกัน ที่คำนวณได้ 0 7 4 อย่างเงี้ย 4 งวดติดครับ เพราะอันนี้เราเปลี่ยนกระดาษมันก็เลยจะเหลือ 3 เพราะอีกอันนึงจะเหลืออีก กระดาษอีกแผ่นนั้นได้เปลี่ยนไปแล้ว 4 งวดติดครับที่ได้ 0 4 7 นี่ครับ โอ้ย เลขออกแบบนี้ เนี่ยมีใครจับ 3 ตัวฝั่งนี้ได้มั่งครับ นี่ครับ 4 7 7 4 งวดที่แล้วก็ 0 กับ 4 หลักร้อยกับหลัก 10 งวดก่อนก็ 7 7 4 ก็ 7 ก็ต้องหลักร้อยก็ได้ หลัก 10 ก็ได้ แล้วก็มี 4 อีก นี่ครับ โอ้ย เสียดาย เลข หลักร้อยแถวนี้ไม่มาครับ แต่มาอยู่ฝั่งนี้เข้า 3 ตัวเลย ทั้ง 4 6 4 7 เลย มีใครถูกกับ สูตรหลักร้อยสูตรนี้บ้างครับสำหรับบน ใครถูกก็คอมเมนต์มาบอกด้วยครับ เราก็มาดูอีกสูตรหนึ่งครับ ที่ผมลงคลิปไปเหมือนกัน 2 สูตรเนี่ยครับ สูตรนี้ ตัวเลขที่จับไว้ให้ ความจริงไอ้3ชุดนี่ครับ 3 แถวเนี่ย มันมาครบหมดครับ แต่ผมวงไว้ให้แค่ 470 6 มาตรงนี้ครับ เพราะเลขออกไปที่ 647 เลขมันออกข้ามกันแบบนี้ครับ เนี่ยเพราะเราไม่เคยจับข้ามเลขแบบนี้เลย ไม่ได้จับข้ามเลขอีกอย่างหนึ่ง นี่ครับส่วนมากจะจับเป็น6 4 6 4 3แบบนี้ เนี่ยครับมันจะมีมาเลขตัวเดิมๆงวดก่อนก็แถวบนก็9 4 3 6 1 7 5 5 0ตรงนี้ก็2ตัวนี่เหมือนกันครับ2ชุด ตรงนี้มา0 4 5วันนี้ก็มา6 4 7แต่ออกข้ามแบบนี้ครับ สำหรับสูตรนี้ไอ้ที่ผมจับให้ก็จับตามเดิมแบบนี้ครับ ที่เขาออกมาเดินออกแบบนี้ แต่ว่าเราจับไม่ถูกครับเพราะว่างวดนี้มันข้ามเป็นแบบนี้ เป็นข้ามเป็นเลขสามเหลี่ยมแบบนี้ครับ เราลืม6 4 7แบบนี้ไปเนี่ย ก็เห็นว่ามันออกแบบนี้เราก็เลยต้องจับแบบนี้ แต่งวดนี้เขาออกข้ามแบบนี้อีกครับ มา6 4เนี่ยครับมาข้างหน้า4 6 6 4แต่ข้างหลังเราจับไม่ถูก ก็หลักร้อยก็สูตรนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับที่จับออกมาก็มี6 6ก็เป็นหลักร้อย4ก็เป็นหลัก10เสียดายครับเสียดายเลข7นี่ครับเขาออกข้ามแบบนี้ ตอนนี้สูตรนี้ออกข้ามแบบนี้อีกชุดหนึ่งแล้วครับ ถ้าได้ตรงนี้อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น6ชุด สำหรับงวดต่อไปเดี๋ยวเรามาดูว่างวดต่อไปสูตรนี้ จะได้เลขแบบไหน เพราะว่าตอนนี้เขาออกข้ามแบบนี้ครับ เราจะต้องเพิ่มตัวเลขอีกชุดหนึ่ง ที่มันจะออกข้ามแบบนี้ อีกชุดหนึ่ง สูตรนี้งวดที่แล้วก็หลุดครับ แต่ว่า ผมเพิ่มตัวเลขขึ้นมา อีกตัวหนึ่ง งวดนี้เพิ่มก็ยังไม่มาเพราะว่าสูตรนี้ งวดนี้เลขออกไปที่4647ตรงนี้ไม่มีครับมีแค่ฝั่งนี้6ตัวเดียว นี่ครับอันนี้ก็มาแค่7กับ6ตรงนี้ เลขออก46 47สูตรนี้ก็ถือว่าสูตรชนเด่นตัวนี้ก็ถือว่า หลุดแล้วครับไม่มาละเดี๋ยวเราต้องหาตัวอื่นครับที่มันเป็นชนเด่น นี่ครับเสียดายสูตรนี้ครับ เลขมาดีแล้วครับแต่จับไม่ถูกจริงๆ ตรง6ตัวตรงนี้ก็เข้าไปที่47ตรงนี้ครับ อย่างงวดก่อนนู้นที่ออก74ตรงนี้ก็มี74ตรงนี้ นี่ครับมันก็จะมาที่ บางครั้งก็มาตัวเดียวอย่างเงี้ย เสียดายงวดนี้ครับสูตรนี้ เราจับไม่ถูกที่เองครับไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลามันก็เลยไม่ออก แต่ไอ้หลักๆก็คือหลักร้อยเนี่ยครับ หลักร้อยงวดนี้เขาเลื่อนครับตำแหน่งเขาย้ายตำแหน่งแต่ว่า ไอ้แถวที่เป็น3ตัวตรงนี้ก็ยังมาอยู่ครับ มาทั้ง10ทั้งหน่วย นี่ครับแต่3ตัวมาออกฝั่งนี้ครับเลข4ตรงนี้ก็เข้าเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ตั้งแต่แถวนี้มาเลข4มาทุกงวด เลข3ตัวตรงนี้ก็ยังเข้าแต่งวดนี้หลักร้อยเขาย้ายตำแหน่งแค่นั้นเอง เนี่ยครับงวดที่ผ่านมาเนี่ย หลักร้อยก็มาตำแหน่งนี้เหมือนเดิมครับเนี่ย เขาเริ่มย้ายตั้งแต่งวดก่อนแต่ทีนี้ มันได้0เหมือนกัน แต่งวดนี้ได้0เหมือนกันไม่มาครับ6มาแทน นี่ครับเลข6ตัวตรงเนี้ย งวดก่อนก็7 7 4ก็เป็นหลักร้อยไป หลัก10หลักร้อยเพราะว่ามันเป็นเลขเบิ้ล ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าเรายังจับกันไม่ถูกเราก็งวดหน้าเดี๋ยวต้อง คำนวณใหม่ครับไม่เป็นไร เดี๋ยววันจันทร์ค่อยมาลุ้นกันอีกรอบนึงครับ มีใครโชคดีมั้งครับพอมีใครได้จับเลข รวมๆฝั่งนี้มั่ง ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ มาสรุปให้ท่านเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ เฮงๆรวยๆทุกๆคนครับ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านครับที่มี การติดตามและรับชมครับ ขอบคุณครับ